สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำน้องกบนะคะ นี่ค่ะปั๊มน้ำ sobo นะคะ รุ่น wp ห้าร้อย ดี นะคะ ปั๊มน้ำบอกกบออกได้นะคะ นี่จ้ะแห้งขนาดนี้พอไหมคะ นี่ น้ำแห้งขนาดนี้พอไหมคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนะคะ เราจะถ่ายน้ำให้น้องกบนะคะ น้องกบอยู่ในกระชังบกนะคะ ขนาดสองคูณสามเมตรนะคะ นี่กระชังบกขนาดสองคูณสามเมตรนะคะ เป็นพื้นผ้าใบสีขาวนะคะ นี่ทุกคนเห็นพื้นผ้าใบไหมคะ นี่แค่เราสาดน้ำไปนะ ขี้กบมันก็จะไหลออกไปอย่างนี้เลย เห็นไหม เห็นขี้กบไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากว่าต้องการให้แบบว่ากระชังขาวสะอาดนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน แค่เราฉีดน้ำเนี่ย เนี่ยขี้กบก็จะไหลตามน้ำไปเลย ถ้าทุกคนอยากให้กระชังขาวสะอาดนะคะ นี่เอานิ้วถู นี่ค่ะ ขี้กบก็หลุดแล้วค่ะ แต่เราไม่ต้องถูนะ เพราะว่าเราเราก็ล้างทุกวันอะแค่นี้มันก็สะอาดแล้วอะจ้ะ นี่กระชังบกขนาดสองคูณสามเมตรนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่เป็นพื้นผ้าใบสีขาวนะคะ เป็นพื้นผ้าผ้าใบยางนะคะ ขนาดสองคูณสามเมตรใส่กบได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะคะ ในหนึ่งกระชังก็จะมีเชือกพร้อมกางได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นี่คือเชือกพร้อมกาง ให้ทุกคนไปกางได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็เจาะรูนะคะ แต่ว่าไม่ทันใจเราเราก็ใช้ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ